สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปเมียช่างฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่องเมียช่างไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดตลงทุกวันเลยค่ะ เรามาอยู่กันในกล่องแปลงไฟนะคะ ตัวนี้อัปเดตรุ่นล่าสุดเลยค่ะ เป็นกล่องเหล็กนะคะ ทนทานมาก เพราะลูกค้าบอกว่าอยากได้กล่องเหล็กนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเนาะมอเตอร์ของลูกค้าเป็นมอเตอร์7แรงครึ่งนะคะ แต่ว่ากล่องตัวนี้ รองรับมอเตอร์ได้ถึง10แรงเลยนะคะเนาะ10แรงเกิน10แรงก็ใช้ได้นะคะสำหรับมอเตอร์380ไฟโรงงานนะคะ เราจะทำให้เขาใช้ไฟบ้าน220ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อัปเดตขึ้นแค่ไหนบ้างนะคะ ที่เห็นหลักๆเลยคือเบเกอร์ค่ะสำคัญมาก 20 แอมป์ตัวหนึ่งนะคะ 15 แอมป์ตัวหนึ่งค่ะ เอาไว้สำหรับ ทดแทนหน้าทองขาวตัวหนึ่งแล้วก็เบเกอร์ไฟเข้านะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเมียช่างจะอธิบายเรื่องเบเกอร์อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ terminal ค่ะ terminal นะคะเบเกอร์แนะนำเป็น Panasonic นะคะ ใช้ดีค่ะเมียช่างใช้อยู่นะคะ แนะนำนะคะเมียช่างไม่ได้ค่าโฆษณาจาก บริษัทเนาะแต่ว่าใช้ดีค่ะก็เลยแนะนำแล้วก็ terminal ค่ะ เปิดมาที่กล่องเหล็กตัวนี้เป็นกล่องเหล็กเลยนะคะ ทนทานมากๆนะคะ ลูกค้าเน้นย้ำว่าอยากได้กล่องเหล็กเนาะก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับ FC ที่จะสั่งก็สั่งได้นะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะแปะเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อกับเมียช่างนะคะ และข้างในกล่องก็จะมี capa start นะคะ300 UF 450 โวลต์2ตัวนะคะ capa run นะคะ
50
50 UF นะคะ450 โวลต์นะคะ2ตัวนะคะ กล่องนี้อัปเดตทั้งกล่องนะคะ แล้วก็อัปเดตทั้งค่าของ capa run ด้วยนะคะ ส่วน capa start จะใช้ค่าเท่าเดิมนะคะเนาะถ้าเข้าไปดูที่ playlist นะคะ จะเห็นว่าเมียช่างได้อธิบายเกี่ยวกับการแนะนำการใช้กล่องนะคะ แล้วก็ แนะนำวิธีทำกล่องนี้ด้วยตัวท่านเองนะคะ ซึ่ง แนะนำนะคะ เน้นย้ำว่าให้ทำตามคลิปนะคะ ห้ามดัดแปลงนอกเหนือจากคลิปนะคะ ให้ทำตามคลิปทุก อย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ ใช้ได้ค่ะเนาะแต่ถ้าท่านใดที่หาของไม่ได้และ กลัวว่าทำแล้วจะมีปัญหาก็สั่งให้เมียช่างทำให้ได้นะคะ เมียช่างไม่ได้มีกล่องนี้ไว้ที่ร้านนะคะ ต้องสั่งนะคะ ถ้าสั่งเมียช่างก็จะไปซื้อและทำให้นะคะสำหรับ FC ในช่องเมียช่างเท่านั้นนะคะเนาะไม่ได้ทำจำหน่ายนะคะ ซึ่งและเมียช่างทำคลิปนี้เพื่อบอกกับ FC ทุกๆท่านเลยค่ะ เพราะว่ามี FC ทุกๆท่านมีหลายๆท่านโทรมาถามเมียช่างนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเยอะมากว่า เราจะดัดแปลงเป็นอีกแบบหนึ่งได้ไหมเราจะทำแบบนั้นได้ไหมแบบนี้ได้ไหม กรุณาทำตามคลิปนะคะเนาะทำในคลิปนะคะค่าของคาปาก็ตามคลิปเลยนะคะค่าคาปาตัวนี้นะคะเมียช่างได้บอกไว้แล้วเราก็ถ่ายให้ดูซึ่งกล่องนี้เมียช่างจะทำส่งลูกค้าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเป็นของลูกค้าใช้งานได้จริงและกล่องที่ผ่านๆมามี30-40 คลิปแล้วค่ะเป็นของลูกค้าทั้งหมดนะคะซึ่งส่งเกือบทั่วประเทศแล้วนะคะเนาะเกือบหลายจังหวัดแล้วค่ะเนาะถ้า4ภาคก็ครบแล้วค่ะครบทั้ง4ภาคแล้วกล่องของเมียช่างเนี่ยค่ะเนาะซึ่งมันใช้งานได้จริงนะคะขอความกรุณานะคะ FC ท่านใดที่สนใจนะคะก็ มาสอบถามได้นะคะ เน้นย้ำว่าให้ทำตามเมียช่างนะคะเนาะเพราะถ้าไม่ทำตาม ก็จะไม่ได้รูปแบบงานอย่างที่ท่าน ต้องการ กล่องตัวเนี้ย มันสามารถทำให้เราเสียบไฟบ้านได้จากมอเตอร์ที่ใช้ไฟโรงงาน 380 โวลต์ เราจะสามารถ ใช้ไฟ 220 นะคะ ไฟบ้านได้นะคะ แต่มันจะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกนะคะ เดี๋ยวแม่ช่างจะแปะ ID Line ไว้ให้ใต้คลิปนี้ เราสามารถคุยกันใน LINE ได้เรื่องรายละเอียดยิบย่อยเกี่ยวกับมอเตอร์ของ FC นะคะ แต่ละท่านนะคะ ไม่ใช่ว่ามอเตอร์จะใส่ได้ทุกรุ่นนะคะ เราต้องมาดูที่ terminal ของมอเตอร์นะคะ ดูหัวสายมอเตอร์อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลา ไลน์มาถามโทรมาถามเมียช่างจะขอรายละเอียดของมอเตอร์เยอะมากนะคะเนาะแบบที่บางท่านจะไม่เข้าใจ นะคะ นี่ค่ะ นี่ช่างทองได้เจาะแล้วนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องแรกเลยนะคะ ที่อัปเดตเป็นกล่องเหล็กนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวรอช่างทองทำเสร็จแล้วเมียช่างจะมาอธิบายรายละเอียด สายไฟสายมอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะตอนนี้ได้ ติดตั้งกล่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ข้างนอกคือ มีเบรกเกอร์2ตัวนะคะ มีเบรกเกอร์ไฟเข้านะคะ แล้วก็เบรกเกอร์หน้าทองขาวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ตัวนี้เป็นกล่องเหล็กที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็จะมี capa run 2ตัวนะคะ capa start 2ตัวนะคะ ต่อขนานกันนะคะ ต่อแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี terminal นะคะ สายมอเตอร์ก็จะเป็นสายมอเตอร์นะคะ
นี่ก็จะเป็น
UVW นะคะ เนาะเดี๋ยวเมียช่างก็จะ นี่ค่ะ เตรียมแพ็คของ ลงกล่องนะคะ เพื่อส่งให้ลูกค้า กาญจนบุรีนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นสายมอเตอร์นะคะ ที่จะไปจ้ำกับมอเตอร์ลูกค้านะคะ ก็จะเป็น นี่ค่ะ UVW นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เมียช่างก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างค่ะ เดี๋ยวก็แพ็คลงกล่องแล้วก็ไปส่งพัสดุให้ลูกค้าได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เมียช่างจะมาตอบทุกคอมเมนต์ทุกคำถามเลยค่ะ สวัสดีค่ะ